นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามตรงกันว่า การที่ทรัมป์สั่งจับนิโคลัสมาดูโรไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดหรือประชาธิปไตยเท่านั้น แต่มันอาจเป็นหมากใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือตัดท่อน้ำเลี้ยงจีนก่อนไฟลุกในช่องแคบไต้หวัน สงครามสมัยใหม่ไม่ยิงกันก่อน แต่ตัดพลังงานเหมือนที่ยูเครนกำลังทำกับรัสเซียและมันก็ได้ผล ในโลกการเมืองระดับมหาอำนาจไม่มีคำว่าบังเหตุบังเอิญ และจุดอ่อนที่สุดของจีนในวันนี้ไม่ใช่ทหารไม่ใช่ขีปนาวุธ และอุปกรณ์ล้ำหน้าไฮเทคทั้งหลาย แต่มันคือน้ำมัน หมากล้อมจับมาดูโรตัดลมหายใจพญามังกรจีน ปิดวาล์วน้ำมัน 4 จุดตายถ้าสหรัฐกดปุ่ม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาในการจับตัวมาดูโรนะครับและดูเหมือนผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการ ล่มสลายของ มาดูโรนี่แหละครับมันทำให้เวเนซุเอลาซึ่งก่อนหน้านี้เป็นศูนย์กลาง เป็นบริเวณพื้นที่ที่หลายชาตินะครับกำลังจะมาสร้างอิทธิพลรัสเซียจีนอิหร่านนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้ง 3 ประเทศที่กล่าวมาเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบทั่วหน้ากันจากปฏิบัติการ Absolute Resolve ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ปฏิบัติการจับกุมตัว มาดูโรนี่แหละครับมันส่งสัญญาณส่งสะเทือนส่งแรงสะเทือน ไปไกลหลายภูมิภาคส่วน เมื่อเช้าเราทำคลิปนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอิหร่านไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ผลกระทบในปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนกันบ้างท่านผู้ชมครับ เบื้องหลังปฏิบัติการเด็ดปีกมาดูโรที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนั้นนะครับวันที่ 3 ธันวาคม เริ่มต้นด้วยปฏิบัติการที่เฮลิคอปเตอร์ MH47G Chinook นี่แหละครับและก็ MH60M Black Hawk นะครับของกรมการบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 แห่งกองทัพบกสหรัฐบรรทุกเจ้าหน้าที่จากหน่วยเดลต้าฟอร์สนะครับสมาชิกทีมช่วยเหลือตัวประกันของ FBI นะครับบินขึ้นจากดาดฟ้าของเรือปฏิบัติการลอยน้ำ MV Ocean Trader ในทะเลแคริบเบียน พวกเขาบินในระดับต่ำมากท่านผู้ชม 30 เมตร หรือว่าประมาณ 100 ฟุตจากระดับน้ำทะเลนะครับมุ่งหน้าเข้าชายฝั่งเวเนซุเอลานะครับเมื่อกองกำลังเฉพาะกิจเข้าใกล้ชายแดนทางอากาศนะครับเวเนซุเอลาก็มีการเริ่มปฏิบัติการอย่างครอบคลุมเพื่อรักษาเส้นทาง เครื่องบิน F-35 Lightning II FA-18 EF Super Hornet รวมถึง EA-18G Growler นี่แหละครับ เริ่มทำการโจมตีทำลายระบบป้องกันทางอากาศของเวเนซุเอลาโดยตรงใช้มาตรการสงครามอิเล็กทรอนิกส์โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ EA-18G Growler นี่แหละครับในการรบกวนสัญญาณขณะที่ F-35 ใช้เรดาร์อันทรงพลังและการเป็น stealth นี่แหละครับ ในเรื่องของการค้นหาตำแหน่งนะครับแล้วก็ส่งเป้าหมายตำแหน่งศูนย์ต่างๆเรดาร์ต่างๆให้กับหน่วยปฏิบัติการนะครับ FA-18 บินไปถล่ม มันกำลังทำให้เกิดหายนะกับระบบป้องกันภัยทางอากาศเริ่มต้นของเวเนซุเอลาที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์นะครับว่าอาจจะได้รับการต่อต้านอย่างหนักนะครับเพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศรวมถึงสถานีเรดาร์เนี่ยแหละครับมีรายงานนะครับว่ามันสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหน F-35A นะครับ Lightning II ของทางฝั่งอเมริกาได้รวมถึงอาจจะสามารถตรวจจับ F-22 Raptor ได้ด้วยแต่ดูเหมือนเหตุการณ์ที่คาดหมายกันว่าเรดาร์มันจะสามารถตรวจจับได้นั้นดูเหมือนมันจะตื่นตัวไม่ทันท่านผู้ชมมันถูกทำลายเสียก่อนภายหลังรบกวนสัญญาณเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับมันก็ส่งต่อในเรื่องของสำนักงานหน่วยความมั่นคงตรวจสอบข้อมูลตำแหน่งภูมิศาสตร์ข่าวกรองการระบุตำแหน่งรวมถึงเครื่องบินรบก็ยังคุ้มครองทางอากาศนะครับไปในบริเวณปลอดภัยให้กับเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการพิเศษและทีมเดลต้าฟอร์สนี่แหละครับสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จขณะที่ผู้บัญชาการภารกิจนั้นติดตามการปฏิบัติการของทีมแบบเรียลไทม์ผ่านกล้องติดตัวรวมถึงโดรนค้างฟ้าอยู่ท่านผู้ชมจนภารกิจสำเร็จนำตัวมาดูโรมายังแผ่นดินแม่ที่อเมริกาขณะที่ภาพจำก่อนหน้านี้เวเนซุเอลาถือว่าเป็นสนามทดสอบระบบเรดาร์สำคัญระบบเตือนภัยระบบตรวจการระบุตำแหน่งที่สำคัญจากประเทศจีน เรียกได้ว่าเวเนซุเอลานี่แหละครับเป็นสถานีทดสอบเรดาร์ของจีนก็ว่าได้เพราะว่าภายหลังมีการสั่งซื้อเรดาร์สำคัญที่นำมาใช้งานและถูกทดสอบในเวเนซุเอลานั่นก็คือเรดาร์รุ่น JY27 Y-Mate นี่แหละครับกองทัพจีนเอาไปขายให้มาดูโรเพื่อป้องกันอเมริกาบุกมาจับตัวแต่ดูเหมือนว่ามันป้องกันไม่ได้ผลผู้ชมเซลแมนจีนตามคลิปที่เรานำเสนอเนี่ยครับโฆษณาว่าเรดาร์ตัวนี้สูงเท่ากับตึก 7 ชั้นมีแผงรับสัญญาณแผ่นตะแกรงด้านหน้าเนี่ยเลยครับกว้างถึง 20 กว่าแต่200 กว่าตารางเมตรนะครับแต่ที่เด็ดก็คือเขาระบุนะครับว่าเซลแมนคนนี้ระบุนะครับว่ามันสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหน F-35 รวมถึง F-22 Raptor ได้เรดาร์รุ่น JY27 นั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่จีนคิดค้นและก็ผลิตเองนะครับจุดขายหลักก็คือเอาไว้ตรวจจับพวกเครื่องบิน stealth ทั้งหลายนี่แหละครับรวมถึงเครื่องบินล่องหนที่เรดาร์ทั่วไปมองไม่เห็นเธอยังบอกนะครับว่ามันเป็นเรดาร์เตือนภัยระยะไกลที่แม่นยำอย่างมากเอาไว้ส่องดูเป้าหมายบนฟ้าที่อยู่ไกลๆได้อย่างชัดเจน รัฐบาลมาดูโรสั่งซื้อใช้งาน 9 ระบบท่านผู้ชมผลของมันก็คือกองทัพอเมริกาบุกไปจับตัวมาดูโรได้ถึงห้องนอนแล้วก็บินกลับไปยังเรือ Ocean นะครับโดยที่ทหารอเมริกันนี่เลยครับไม่มีการสูญเสียใดๆหรือว่าสูญเสียเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สักลำขณะที่ชาวเวเนซุเอลาเนี่ยเลยครับรู้สึกตัวอีกทีว่ามาดูโรถูกจับก็โน่นเลยครับเช้าตรู่ของวันใหม่หลังจากที่คนทั่วโลกนี่เลยครับได้รับข่าวจากสื่อโซเชียล X นะครับอเมริกาทำให้เรดาร์ไฮเทคของจีนนี่เลยครับล้มเหลวในสนามรบจริงที่เวเนซุเอลา ในขณะที่การจับกุมมาดูโรนี่เลยครับมันกลับสร้างความเสียหายอย่างใหญ่3ประการนะครับต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับต่อจากอิหร่านซึ่งเราก็ทำคลิปนำเสนอไปในช่วงเช้าของวันนี้ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นอันที่หนึ่งก็คือเงินลงทุนท่านผู้ชมครับจีนลงทุนมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้มันยากต่อการเสี่ยงที่จะได้คืนนะครับจากการที่อเมริกาเนี่ยแหละครับเข้ามามีอิทธิพลอันที่2ปฏิบัติการที่ไร้ที่ติของกองทัพสหรัฐนี่แหละครับบีบให้จีนนี่แหละครับต้องพิจารณาผลที่ตามมาจากเกินเผชิญหน้ากับสหรัฐอีกครั้งและอาจต้องคิดทบทวนนะครับหากว่าอาจจะต้องเจริญรอยตามมาดูโรตามไปอันที่3ก็คือการจับกุมมาดูโรนี่แหละครับมันก่อให้เกิดเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวางของหมู่ชาวจีนนะครับทั้งในและนอกประเทศความคิดเห็นมากมายแสดงความกังวลว่าอเมริกานี่แหละครับจะช่วยนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการเมืองในประเทศจีนทิศทางของความรู้สึกประชาชนนี่แหละครับมันจึงเริ่มชัดเจน แต่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดท่านผู้ชมก็คือเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่มาดูโรจะถูกจับนี่แหละครับเขาได้พบกับซิวเสี่ยวฉีนะครับทูตพิเศษของสีเจิ้นผิงประจำละตินอเมริกาเป็นเวลา3ชั่วโมงที่ทำเนียบประธานาธิบดีมิลาฟฟอเรสนี่แหละครับซึ่งซีเซียวฉีนี่แหละครับผู้แทนของสีเจิ้นผิงก็มีการพูดคุยในเรื่องของสัญญาหลากหลายร้อยฉบับนะครับซึ่งระหว่างการพิจารณาเนี่ยครับมันก็เป็นเวลามากพอที่หน่วยปฏิบัติการของสหรัฐนี่แหละครับจะสามารถล็อกตัวมาดูโรได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มาดูโรนี่แหละครับเขาก็ไม่ได้อยู่เคลื่อนไหวอยู่กับที่กับทางนะครับเพราะนั้นการที่เขาจะอยู่ที่ไหนเป็นเวลานานนี่แหละครับมันจะกลายเป็นจุดบอดสำคัญแต่เหตุการณ์ที่เขากับพบกับทูตพิเศษของสีเจิ้นผิงนี่แหละครับมันทำให้ปฏิบัติการของสหรัฐเกิดขึ้นอย่างงดงามในการสามารถควบคุมตัวมาดูโรได้ภายหลังการเจรจากับผู้นำของสีเจิ้นผิงนี่แหละครับมันสิ้นสุดลงเพราะว่ามันใช้เวลานานในการเจรจากันร่วม3ชั่วโมงมันเลยกลายเป็นจุดตายของมาดูโรที่ทำให้อเมริกานี่แหละครับสามารถจับกุมตัวมาดูโรได้โดยง่ายแต่ปัญหาก็คือนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของมาดูโรในการที่อยู่ในตำแหน่งแต่มันกลับกลายเป็นจุดสุดท้ายอวสานของชีวิตผู้นำเวเนซุเอลาของเขาเพราะว่าการที่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษสามารถจับกุมตัวได้ภายหลังที่เขานี่แหละครับพูดคุยกับตัวแทนของสีเจิ้นผิงเป็นเวลานานมันก็เลยกลายเป็นว่าอวสานของมาดูโรที่เกิดขึ้นจากตัวแทนของสีเจิ้นผิงซะเอง และสิ่งสำคัญที่สุดในการเปิดปฏิบัติการเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือ การจับมาดูโรนี่แหละครับมันเท่ากับตัดลมหายใจของพญามังกรจีนดีๆนี่เองท่านผู้ชมครับพร้อมกับส่งสัญญาณชัดเจนไปยังกรณีสงครามในไต้หวันด้วยนักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยนะครับเริ่มตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าการที่ทรัมป์สั่งจับมาดูโรนี่นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดหรือว่าประชาธิปไตยเท่านั้นแต่มันเป็นหมากใหญ่กว่านั้นหมากนั้นก็คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงจีนก่อนไฟลุกในช่องแคบไต้หวันท่านผู้ชมครับสงครามสมัยใหม่ไม่มีการใช้อาวุธประหัตประหารกันแต่เป็นการตัดพลังงานท่านผู้ชมเหมือนที่ยูเครนกำลังทำกับรัสเซียและมันก็ได้ผลนะครับท่านผู้ชมในโลกของการเมืองระดับมหาอำนาจนี่เลยครับไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญและจุดอ่อนที่สุดของจีนในวันนี้นี่ครับมันไม่ใช่เรื่องทหารไม่ใช่ขีปนาวุธและก็อุปกรณ์ล้ำหน้าไฮเทคทั้งหลายแต่มันคือน้ำมันท่านผู้ชมครับจีนต้องนำเข้าน้ำมันมหาศาล 80% ผ่านเส้นทางเดินเรือที่สหรัฐคุมเกมทั้งหมดนะครับถ้าเกิดสงครามในไต้หวันจริงนี่แหละครับนักวิเคราะห์เชื่อว่าวอชิงตันนี่แหละครับอาจจะไม่เปิดศึกชนตรงๆกับสหรัฐ ไม่เปิดศึกตรงๆกับ อเมริกาอาจไม่เปิดศึกตรงๆกับจีนท่านผู้ชมครับแต่จะเลือกปิดวาล์วน้ำมันโลกแทนซึ่งมันก็ประกอบไปด้วย4จุดตายที่เป็นวาล์วน้ำมันถ้าเผื่อสหรัฐจะกดปุ่มจริงอันที่1ก็คือจุดที่ช่องแคบมาเลกานี่แหละครับมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเอเชียนะครับอันที่2ก็คือช่องแคบฮอร์มุซที่น้ำมันออกมาจากทางตะวันออกกลางอันที่3ทะเลแดงนี่แหละครับมันตัดทางลัดสู่ยุโรปอันที่4เวเนซุเอลาซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันหลักเป็นแหล่งน้ำมันหนักที่จีนพึ่งพาในโลกซีกโลกตะวันตก3จุดแรกมันเป็นคอขวดจริงท่านผู้ชมแต่เวเนซุเอลานี่แหละครับมันเป็นแหล่งสำรองที่จีนมั่นใจว่าอเมริกาไม่กล้าแตะและเป็นแหล่งน้ำมันสำคัญของจีนนะครับจนมาดูโรถูกจับนี่เลยครับมันทำให้สถานการณ์เปลี่ยน ทำไมมาดูโรจึงกลายเป็นเบี้ยอันตรายก็เพราะว่าเขาคือแหละคือคนกลางดีลลับระหว่างจีนกับเวเนซุเอลาจีนปล่อยเงินกู้หลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่เวเนซุเอลาก็ส่งน้ำมันชดเชยหนี้นะครับซึ่งก็เป็นดีลระยะยาวที่ช่วยให้จีนอุ่นใจในเรื่องของพลังงานว่าจะมีน้ำมันใช้แต่เมื่อมาดูโรหายไปท่านผู้ชมครับ สัญญาทั้งหมดมันก็สูญหายไปในอากาศนะครับเงินจีนอาจกลายเป็นหนี้ศูนย์นะครับน้ำมันหนักที่โรงกลั่นจีนต้องใช้มันหายวับทันทีท่านผู้ชมและสำหรับสหรัฐมันเปิดทางให้บริษัทน้ำมันอเมริกันเข้าไปแทนที่นั่นหมายถึงทรัพยากรอันดับหนึ่งของโลกมันเปลี่ยนมือไปสู่มืออเมริกาแล้วครับท่านผู้ชมครับภาพใหญ่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือถ้าเกิดศึกไต้หวันท่านผู้ชมสหรัฐปิดทะเลคุมเวเนซุเอลาได้จริงจีนจะเหลืออะไรท่อก๊าซจากรัสเซียมันก็ไม่พอนะครับสต็อกน้ำมันที่มีใช้งานอยู่มันก็ใช้ได้ไม่นาน ขณะที่กองทัพถ้าเผื่อทำสงครามกับไต้หวันนี่แหละครับมันต้องใช้พลังงานน้ำมันสงครามอาจไม่แพ้ที่สนามรบท่านผู้ชมครับแต่มันแพ้ตั้งแต่ท่าเรือและโรงกลั่นแล้วสรุปสั้นๆก็คือนี่อาจไม่ใช่การจับผู้นำเผด็จการเท่านั้นแต่มันคือการจัดกระดานพลังงานโลกใหม่เวเนซุเอลานี่แหละครับไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะครับแต่เป็นเครื่องมือที่บีบจีนล่วงหน้าถ้าปักกิ่งขยับผิดในไต้หวันท่านผู้ชมครับวอชิงตันอาจจะไม่ยิงนัดเดียวแต่เลือกดึงปลั๊กโลกทั้งใบแทนและคำถามที่น่าลุ้นสุดตอนนี้ก็คือจีนจะยอมถูกตัดลมหายใจหรือว่าจะสวนหมากยึดไต้หวันก่อนเกมนี้มันเพิ่งเริ่มท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าถ้าเผื่อใครพลาดเนี่ยแหละครับ ถ้าพลาดตาเดียวล้มทั้งกระดานครับท่านผู้ชมครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ